สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ <laughs> ออกมาซ้ำหมายเดิมครับ มาวันนั้นก็น้ำใสเยอะ น้ำใสก็เป็นจุดเป็นจุดไปครับ ออกไปจุดนี้แหละ น้ำใสเป็นจุดเป็นจุดเยอะ บางจุดที่โล่งใหญ่ๆนี่น้ำก็จะออกขุ่นๆมัวๆเยอะ แต่ถ้าเป็น จุดเล็กๆเป็นวังเล็กๆนี่ใสครับ วันนี้ก็ออกมากับทีมงานเหมือนเดิมครับ แต่ว่า รออีกสักแป๊บน่าจะออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไม่แน่อาจจะแต่งตัวรอเพราะว่าแต่งตัวช้า ไปครับ เตรียมของ ไปครับ ตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากันพร้อมแล้ว ซ้ำหมายครับ จุดเดิมวันนี้ ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้จะมานไหม ซ้ำหมาย ไปครับ
วันนี้รู้สึกว่าน้ำจะใสกว่าทุกวันนะครับ มองเห็นนี่อยู่ประมาณสองเมตรได้เลยครับ จังหวะนี้เราก็มาเจอชะโดนะครับ ไซส์ประมาณ ไม่ถึงสองโลครับตอนนี้ จังหวะนี้ปลานี่ลอยออกไปแล้วนะครับ ก็เลยลองทำเสียงเรียกครับ ปรากฏว่าลอยกลับมาอีกครับ ดำมาจังหวะนี้เห็นช่องแหนอยู่ด้านหน้าครับ ก็เลยสังเกตดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะโล่งนะครับ นี่ครับชะโดใหญ่ครับ ยิงแล้วนี่หันมาเห็นชะโดอีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือครับ มองขึ้นบนหัวก็ไปเจอปลานิลอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าได้ยิงชะโดไปแล้วครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณสี่กิโลบวกได้เลยครับ นี่ครับจังหวะนี้ก็มองเห็นปลานิลนะครับกำลังลอยออกไปครับ จังหวะนี้ก็ค่อยๆดึงเชือกชะโดกลับมาครับ เพื่อไม่ให้ปลานิลอยู่ด้านหน้าตกใจนะครับ จับได้ชะโดแล้วนี่ถอยเข้ามาปลาแหนเมื่อกี้นะครับ
ไม่น่ารีบยิงเลยปลานิลเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
จังหวะเมื่อกี้เก็บปลาเสร็จแล้วขึ้นยางเสร็จ ตามไปดูปลานิลตัวเมื่อกี้ครับ ออกมาฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมครับ นี่ครับ ยังไม่ไปครับปลานิลใหญ่ครับ จังหวะนี้ลอยมาเจอปลานิลใหญ่ครับลอยอยู่ยอดแหนครับตัวนี้ จังหวะนี้ดำมาเจอปลานิลใหญ่กำลังจะไปครับ ตัดสินใจยิงตามไปครับ
ยิงตามตูดโดนเฉย
จังหวะนี้เกือบลั่นไกลครับ นึกว่าหัวปลาครับเมื่อกี้นี้ เหมือนมากครับ จังหวะนี้ดำมาตามยอดแหนนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นช่องอยู่ด้านหน้าครับ มองหาดีๆครับ นี่ครับ ทุกช่องนี่มีแต่ชะโดใหญ่เลยครับ จังหวะนี้ก็ยิงอยู่ข้างเกาะเลยนะครับ จังหวะนี้ดำมาตามยอดแหนเหมือนเดิมครับ แล้วก็มองเห็นช่องแหนอยู่ด้านหน้าครับ มองหาดีๆนะครับ เป็นช่องแหนนี่มีปลาทุกช่องครับ นี่ครับ โอ้โห จังหวะนี้ยิงไม่โดนนะครับ ปลาเข้าป่าแหนไปแล้ว จังหวะนี้ก็ดำมาตามยอดแหนเหมือนเดิมครับ แล้วก็มองเห็นช่องด้านหน้าอีกแล้วครับ โอ้ย จังหวะนี้มุดแหนไปก่อนครับ ยิงไม่ทันครับ ถ้าดำมาตามช่องแหนใหญ่ๆแบบนี้นี่น้ำก็จะไม่ค่อยใสนะครับ แต่ว่าช่องเล็กๆนี่น้ำใสครับ จังหวะนี้มาเจอชะโดใหญ่ครับ ยิงข้ามหัวอีกตัวครับ น่าเสียดายมากครับ ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ สาม สี่ ห้า โลได้ครับ จังหวะนี้ดำมาตามยอดแหนอีกแล้วครับ แล้วก็เอามาเจอช่องด้านหน้าอีกครับ นี่ครับ โอ้โห ยิงเข้าไปเน้นๆครับตัวนี้ ปลานี่ดึงไปไกลมากนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่พลาดครับจังหวะนี้ แต่พอดึงเชือกกลับมานี่ ไม่มีปลาครับ น่าจะเงี่ยงไม่เปิดครับตัวนี้ โอ้ใหญ่มากครับ น่าจะประมาณ สี่ห้า โลได้ นี่ครับเงี่ยงไม่เปิดครับก็เลยตัดสินใจดำกลับไปหาอีกครั้งครับ เผื่อปลาตายอยู่แถวนี้ครับ
ไปครับตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้ว มาชมผลงานกันครับ โอ้วันนี้เจอปลาเยอะมากครับเจอปลา ชะโดใหญ่ไซส์สี่ห้าโลนี่เจอประมาณเกือบห้าตัววันนี้ ได้มาตัวเดียวตัวใหญ่ นี่ครับ งานชะโดใหญ่นี่ ไซส์ประมาณสี่บวก ตัวใหญ่มาก ปลานิลก็ไซส์ประมาณสองโลครับ ก็ปลาตะกับ ไปครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนะนะกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ